แปลจริงอะเมื่อเรากว่าบ้า พี่หนุ่ยเก่งมากเหลืออีกข้อเดียวแล้วพี่หนุ่ย ร้อยแล้วทีนี้กูตายอยากติดจุด กูตายก้องที่วัดประเทศไทยไม่เคยมี อะไรเอ้ย ใจมุงลังกา เดี๋ยว อะไรเอ้ย ไอ้แต่ที่ จางใจหลำข้อแล้วโปกหลากไม้ ใจมุงลังคา แล้วมากี่ใจ อะไรกัน ยอม กิดมั่งได้เองหยัดผอม กูใต้ไม่ตนุปากันเปลยอมแล้ว จางใจพกข้อแล้วหลากไม้ ใจมุงลังกามากี่ใจ ยอม อะไรพี่หนุ่ย โซ เบือง แล้วกองใจ โอ้ยแม่มคนแห้งกันนั่นเลย ผมก็นึกว่าแห้งเดียวกัน ผมไม่ว่าที่ว่าโยนอันเดียวกันละ ผมโจ้งาม พี่หนุ่ยชนะมารับรางวัลเลยร้อยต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 ้อย ในที่จุดสร้อยคอทองคำก็เป็นของนายหนูนุ้ย ครับ โอ้ขอโทษพี่นุ้ย เพื่อกับ สร้อยคอทองคำผมให้เด็กยากจนไปแล้ว ที่หมู่บ้านชนบทผมลืมไป พี่นุ้ยเอาด้ายเนี้ยแขวนแทนก่อนก็แล้วกัน ถึงราชวังแล้วผมจะเปลี่ยนจากด้ายนี้เป็นทองคำ นายปากตุงปูนนี่ ครับ ครับขอบคุณครับใจ ถ้าไม่ใจกว่าใจกูจอกข้าเหลือ ในเรื่องเดนเส้นเต่าน้อย เต่ากล้องแม่มกันเนี่ย ต่อไป เอาอย่างอื่นบ้างพี่เท่ง ตอนนี้ว่าเล่านิทานกัน เล่าไว้จนผู้ฟังยกขึ้นเหลนจากวง ก็ยกขึ้นแสดงว่าคนนั้นแพ้ ผมก็ไม่ยกขึ้น กูก็หนังไอ้หวานเฮียนเนี่ยผม เล่าเลยพี่เท่งเอาเรื่องที่ตื่นเต้นใช่ไหมครับ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าเสือลูกอ่อน ทุกๆเช้า เสือจะพาลูกออกไปหากินทุกวัน ออกไปกัดกินมนุษย์เป็นอาหารมันฉีกพุงไส้ออกมา ไม่กลัว โอ้ก็ไม่เคยกล้าจะกี้ เช้าวันนี้ เสือมันออกจากถ้ำแล้วมันส่งเสียงดังคำราม ดังฮ่า